ไหนคะ
ไป เอ่อ อะไรนะ
ไปวัดค่ะ
ไปวัดเกิด
ค่ะเอ้ยไม่ใช่วัดหลวงตาศิริ
เออใช่
ไปไปกันค่ะ โอ้เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นหลบก่อนครับ อืม
หมานี่ใจ
โอ้เยอะเลยอ่ะ แล้ววัดป่าศิริมงคลสองหวกนะคะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้านี่เลยนี่นะคะ วัดก็จะประมาณนี้นะคะกำแพงสูงเดี๋ยวเราเข้าไปเลย เรามาใส่แล้ว นู่นนู่นหลวงพ่อฉันอยู่ตรงโน้น เดี๋ยวเราไปด้านโน้น โอ้ รีบวิ่งรีบวิ่งอ้า ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ไปลงไป อ่ะหันหาแม่หันมาหาแม่ เออ มาแล้ว
เออ
นี่ นี่ นี่
เออ เออ ง่วง
อันนั้นได้หรอ จ้าจ้า เอามาเอาไว้
กำลังทำ
เพิ่นเอาไว้ใส่ละแม่ จ้า
แม่ปิดได้ไหม
ได้ ฮะ ไปไปหาหลวงตานู่น นั่นนู่น ดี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 
ตั้งแต่เริ่มเข้ามานะคะ ก็รู้สึกถึงความสงบร่มเย็นของที่วัดแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะทำจิตใจผ่องใสเข้าวัดฟังธรรมนะคะ แนะนำมาปฏิบัติที่นี่ก็ดีนะคะ หลวงตาสอนธรรมดีมากๆค่ะ
อะไรอยู่ กำลังจะกินข้าวแล้วเปิดปากได้แล้วมาเลยอู้ได้เยอะเลยมะม่วงเต็มเลยนะ
แม่ เยอะกว่านี้
<laughs> อ่ากินได้แล้วกินได้แล้ว